สวัสดีนะคะ หัวข้อในวันนี้คือ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ เรามีไพ่สามกองนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เริ่มเลยค่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ดูกองที่หนึ่งกันนะคะ รู้สึกว่าเขาอยากแสดงความจริงใจ อยากพูด อยากบอกนะคะ สัญ เขาเรียกว่าสัญญาณบางอย่างที่อยากจะ อยากจะคุยกับคุณน่ะ มีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอยากให้คุณได้ยินว่าเขารู้สึกอย่างไร แต่บางทีความรู้สึกนี้มัน มันไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้หรือพูดออกมาได้ มัน มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เขาจะแสดงออกกับคุณนะคะ แต่อยากบอก แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง จะพูดยังไงนะ ขอดูไพ่นะคะ ให้คุณต้องทำยังไงนะคะ แสดงความจริงใจ อยากพูดอยากบอก ความรู้สึกของเขากับคุณอือฮึดูเหมือนว่า <laughs> เขารู้สึกดีอ่ะ เขาชอบคุณนะ ดูเขาชอบคุณ อาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์สนุกสนาน เขามองดูว่าสถานการณ์ภายนอกนะ ที่จะคุยกับคุณน่ะจะเริ่มยังไง ประมาณว่าเขาเขารู้สึกว่า ค่อนข้าง friendly มีมีเทคนิค มีคำพูดหรือ หรือก็ไม่รู้ว่าแสดงออกไปนี่คุณจะรู้สึกแบบเพื่อนหรือแบบแบบแฟน ถ้าเขายุ่งๆไม่ได้สนใจคุณนะ เขาอาจจะสนใจอย่างอื่นอยู่ คืออยากแสดงความจริงใจกับคุณ แต่อีกใจหนึ่งก็ประมาณว่าติดงาน ติดเพื่อน ติดภารกิจอย่างอื่น ไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกว่า เขาจะจริงจังหรือจริงใจกับคุณหรือเปล่า อาจจะดูเว้นระยะห่าง อาจจะรู้สึกว่า ความรู้สึกกับคุณน่ะมันยังมีอยู่ มันมันยังมันมันยังรบกวนจิตใจเขาอยู่นะคะ ชอบคุณ ง่ายๆคือชอบคุณ แต่ไม่แสดงออกชัดเจน มีความลังเลหน่อย มันรู้สึกว่า เขาจะใช้จินตนาการ ดาวเนปจูนคือจินตนาการว่า คุณยังคิดกับเขาแบบไหน คุณยังชอบเขาอยู่ไหมอ่ะ อยากจะแสดงออกแต่ก็ไม่กล้านะ วิวิเคราะห์คิดอยู่นั่นแหละ แต่ไม่รู้จะลงมือทำหรือยังเมื่อไหร่จะทำอะไรแบบนี้ ขอดูหน่อยนะว่า เขาจะต้องทำยังไง เขาเชื่อว่า ถ้าเรียกว่าความรู้สึก ขออภัยนะโดนกล้อง เขาเรียกว่าความรู้สึกที่ ถ้าเขาเชื่อใจ เขาไว้วางใจ เขาพร้อมที่จะ ที่จะพูด ที่จะคุยกับคุณนะ เขาจะบอก แต่ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่ทั้งหมดในความรู้สึกที่เขามี แล้วตัวคุณเองเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณเองเป็นอย่างไร Ask your angel ถามความรู้สึกของคุณเองนะคะว่า คุณถามเขาให้ชัดเจนก็ได้ว่า ตกลง อยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณจะพูดดังๆหรือพูดในใจ เพื่อให้คุณเห็นทางออกทางที่ดีที่สุดนะ กับคนคนนี้ในความสัมพันธ์ว่าตกลง ชอบไหม เป็นอะไรกัน เพื่อนหรือแฟน ให้เวลาในในความสัมพันธ์ มากขึ้นหน่อย เราไม่ใช่ของตาย ถามไปเลยค่ะ อยากรู้ให้ถามนะ คุณจะได้คำตอบ เพื่อนหรือแฟน เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอดูกองที่ สองนะคะ เซเลไนท์ คนที่เลือกกองที่สองดูเหมือนว่า เขาเรียกว่า คนในความสัมพันธ์ของคุณหรือเขาคนนั้นน่ะ คนที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากพูดอยากคุยด้วยเขา เขามีเกราะป้องกันบางอย่าง เหมือนยังยังไม่พร้อมยังไม่ไว้วางใจในสถานการณ์หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ กุญแจ เขาเรียกว่ากุญแจสู่ความสัมพันธ์เหมือนกับว่า เขาอยากจะอยากจะพูดอยากจะบอก แต่ในมุมมองมันมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ หลากหลายรูปแบบที่เขาคิดอยู่นะ เขารู้สึกถึงความ ความวิตกกังวลหรือบางสิ่งบางอย่างที่ที่ยังอยู่ในใจเขา หรือเขาจีบคนหลายคนหรือเปล่า ทำนองนั้นก็ได้นะขอขอดูไพ่ให้คุณหน่อย ยืนนะคะ ตอนนี้คุณแม่บ้านยืนอยู่ อาจจะไปโดนกล้อง <laughs> ขออภัยด้วย โอเค ความยืดหยุ่นนะคะ การป้องกัน หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เขามีบางอย่างที่เขายัง ยังไม่ พูดไม่บอก อือฮึ มองว่า คนที่เลือกไพ่กองนี้นะ รู้สึกว่า อาจจะ มีใคร หลายคนมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์ดูแล้วยังยังไม่คิดอะไรยังไม่ตัดสินใจ นะ อาจจะมีคนชอบเขาหลายคนหรือเขาชอบคนหลายคนแต่มีความรู้สึกว่ามีมีหลายคนชอบเขามากกว่า ถ้าความรักเนี่ยเหมือนกับว่ามันมันดูไปด้วยกันได้อะ มันก็ยังไม่ใช่ ถึงไปด้วยกันเขาเรียกว่าไปด้วยกันได้มันก็เป็นความรู้สึกที่ดูมันดูผิวเผินมาก มันยังไม่ลึกซึ้งมันมันยังไม่ใช่ มันยังไม่ตรงนะ เขาอาจจะคิดเยอะ บางทีอาจจะมีเรื่อง เรื่องที่รู้สึกว่าทำให้ไม่ไม่สบายใจ หรือเคยเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าก็ได้นะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาได้อะ มันมันดูเปลี่ยนแปลงได้แต่มันต้องใช้เวลา มันอาจจะเริ่มต้นจากความความเป็นเพื่อน คุณเป็นเพื่อนกับเขาหรือเปล่าอาจจะอยู่ในที่ทำงานหรือในความสัมพันธ์เคยเคยแบบ รู้จักพูดจาพูดคุยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เขาอาจจะเคยอกหักมาก่อนก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับเขาอะ คุณอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า ตัวเขาเองด้วยหรือเปล่า นะคะแต่เขาเคยเจ็บปวดมาก่อนแน่ๆรู้สึกได้ถึง ถึงบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนจิตใจเขาอยู่ ยังไงก็ยังไม่เลือกค่ะยังเลือกไม่ได้ แต่ถ้าเขาพอใจที่เขาจะจะเปิดตัวเอง เปิดความรู้สึกอะ มันก็คุยได้เรื่อยๆคุยได้กับทุกคนนะ ดูๆแล้วความสัมพันธ์ในรูปแบบ เริ่มต้นจากเพื่อนแล้วค่อยเป็นแฟนมากกว่า มากกว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบแฟนนี่แสดงว่า ค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์ เขาคิดอะไรหรือจะทำยังไงต่อนะคะ เขาก็พยายามนะที่จะจะคิดว่า เรียกว่าอืม ความรู้สึกที่ เขาพยายามถามตัวเองอยู่เหมือนกันว่า อะไรที่อยู่ในความรู้สึกของเขาเขาจริงๆอะว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไร เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือว่าแค่ เฮฮาปาร์ตี้ รู้สึกแบบนั้นนะ แล้วตัวคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ โอ้โห มันขึ้นอยู่กับคุณนะ แองเจิลบอกเลยขึ้นอยู่กับคุณเลยว่า แต่จริงๆถ้าคุณอยู่ในสถานะแบบแบบเพื่อนมันมันก็มันก็ดูโอเคนะ ในความรู้สึกของแม่หมอคือเป็นแบบเพื่อนค่อนข้างจะ รู้สึกว่ารู้สึกได้ถึงความ ความจริงใจมันไม่มันไม่ได้มีเส้นบางๆกั้นแต่ถ้าความรู้สึกแบบแฟนอ่ะมันเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างที่มัน มันเป็นเส้นบางๆกั้นอยู่ อยู่ที่คุณนะตัดสินใจ เลือก เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอดู กองที่สามกันต่อ พีทไลท์ รู้สึกได้ว่าสถานการณ์ สถานการณ์ที่ ไม่สามารถที่จะแยกได้ออกระหว่างความจริงกับความฝัน ยังไม่รู้สึก กำลังคาดเดาอยู่นะคะ ว่าความรู้สึกกับคุณเป็นแบบไหน ยังไม่รู้ รอการคาดเดาอยู่ว่างั้นเถอะ คือ ตอนนี้อาจจะถอยหลังกลับเขาเรียกว่าขอตั้งหลักก่อน ว่าความรู้สึกของคุณเป็นแบบไหนเฝ้าสังเกตการณ์ คือแต่ถามว่าทุกอย่างมันดูชัดเจนไหมมันอาจจะดูชัดเจนแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด เขาสังเกตคุณอยู่ ดูอยู่นะฮะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะ การสังเกตการณ์ในสถานการณ์แบบนี้ อือฮึ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะกองที่สาม เขาตัวเขาเนี่ย ดูเป็นคน มีเสน่ห์เขาทำให้คุณสนใจเขาได้แหละ ค่อนข้างใช้เหตุผลมองความเป็นจริงนะ เขาคิดว่าเขายังแต่เขายังไม่พร้อม ที่จะเริ่มต้นใหม่ ค่อนข้างมีความวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างคิดมากหรือ มโนคิดไปเองอยู่ว่าไอ้ความจริงกับความฝันนั้นมันเป็นยังไง แต่ถามว่าพัฒนาได้ไหมในความสัมพันธ์ ได้ค่ะ พัฒนาได้ ปรับตัวได้ ไปกันได้นะ กับคุณ หรือ มีความรู้สึกว่า ไม่หมอรู้สึกเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยนะ อยู่ในรูปแบบเพื่อนกันหรือเปล่า ในสังคมที่คุณเคยเห็น เคยพบปะ เคยพูดคุยกับเขาอะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เขามีความผูกพัน มีความไว้วางใจบางอย่างกับคุณที่จะเปิดเผยความรู้สึกหรือพูดปรับทุกข์หรืออะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่า รู้สึกวิตกกังวลหรืออะไรก็ตามที่ไม่สบายใจก็จะจะพูดจะบอกคุณ คุณคือหนึ่งในนั้นที่เขารู้สึกว่าเขาไว้วางใจว่างั้นเถอะ นะ แล้วขอดูหน่อยว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม เขาจะต้องทำอย่างไรนะ ฟูวันลุง มีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เขาเรียกว่าความ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ ของเขากับอีกบุคคลหนึ่งอ่ะ มันจะดูแน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คนที่เขารู้สึกว่าเขาไว้วางใจ เขาปรับทุกข์ เขาพูดคุยได้ จากเพื่อนอาจจะกลายเป็นแฟน อือฮึ หรือจากความสัมพันธ์แบบแฟนอยู่แล้วอาจจะพัฒนามากขึ้นไปกว่านั้นว่าโอเค เราสามารถใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้ นะคะ ผ่อนหนักเป็นเบายืดหยุ่นซึ่งกันและกัน สามารถที่จะเรียนรู้กับคุณได้รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจ แล้วตัวคุณล่ะคะ Let's go คุณพร้อมไหม พร้อมที่จะจับมือไปด้วยกัน พร้อมที่อยู่เคียงข้างเขาหรือเปล่า พร้อมในรูปแบบไหนของคุณนะ บอกเขาเลยค่ะ ว่าคุณพร้อมที่จะเป็นอะไรในความสัมพันธ์กับเขานะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ ขอให้ทุกๆวันมีความสุขนะคะ